มีข้อห่วงใยจากหลายท่านเข้ามาว่าเอ้ยการจัดงานของช่อง 7HD เนี่ยมันมีความหนาแน่นสนามศุภชลาศัยเมื่อวันเสาร์มันแตกเป็นความห่วงใยเรื่องของความปลอดภัย ซึ่งความจริงเนี่ยวันนี้ผมก็ไปคุยมาแล้วนะกับทางคนที่เขาอยู่ในงานด้วยคุณสิริสารผลด้วยพี่เอ็กซ์ธีระโพพนิชด้วยพี่ไอสอนสวรรค์ด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้นท่ามกลางข้อห่วงใย ก็ได้สรุปข้อความข้อมูลมาผมคงไม่ได้พูดถึงแถลงการของช่อง 7HD ที่ขออภัยที่หลายท่านอาจจะเห็นแล้วเป็นห่วง แต่จะพูดให้ข้อมูลจากอีกฝั่งหนึ่งว่าถ้าณเมื่อวันเสาร์เราไม่เปิดประตูให้เข้า มันอาจจะเกิดอะไรที่มันน่าเสียใจกว่านี้
ค่ะ
สุดท้ายด้วยการคิดรอบด้านทั้งหมดทั้งมวลแล้วการเปิดประตูให้คุณผู้ชมถึงแม้จะต้องมานั่งกันบนลู่วิ่งและมันอาจจะมีความเสียหายบางส่วนที่เดี๋ยวเราจะว่ากันด้วยเนี่ย ก็ยังดีเสียกว่าทำให้คนที่ไปรออัดกันอยู่ตรงประตูหลายคนเป็นคนสูงอายุหลายคนเป็นเด็ก รอกันอยู่อย่างนั้น เป็นชั่วโมงมันอาจจะเกิดเหตุไม่คาดฝันได้ท่ามกลางกระแสดราม่าที่ว่ามีผู้ใหญ่มาบอกหรือเปล่าว่า ถ้าไม่เปิดประตูให้ทางชัยนาทเข้าไปเชียร์เนี่ย จะให้ทีมอบจ.ชัยนาท ไม่เล่นเลย
อืม
ซึ่งอันนี้ก็ไปถามมาแล้วไม่เป็นความจริงไม่มีผู้ใหญ่ท่านไหนพูดนะครับมีแต่เขาขอความกรุณาว่าให้เขาเข้ากันไปได้เถิดเพราะถ้าไม่เข้าไปเนี่ยตอนนี้เริ่มมีคนเป็นลมแล้ว
ค่ะ อืม
สุดท้ายแล้วหลังจากคิดรอบด้านแล้วแล้วก็คุยกับทางทีมที่มาจากทางชัยนาทที่ท่านไปกันแล้วเนี่ยท่านก็บอกว่าท่านมีคนของท่านมาพอสมควร
ค่ะ
เดี๋ยวช่วยกันดูกับคนช่อง7ได้ด้วย
อา
เราก็เลยตัดสินใจว่าถ้าอย่างนั้นก็เปิดประตูเถิดก็เปิดประตูก็จะมีทางฝั่งของช่อง7ก็ดีทางตำรวจก็ใจดีมากๆส่งมาให้ตำรวจปกติของโรงพักก็ไปตำรวจท่องเที่ยวก็ไป
ใช่ค่ะ ก็มีหลายกำลังนะคะ ทั้งตำรวจสน.ปทุมวัน ตำรวจท่องเที่ยว ตำรวจควบคุมฝูงชน ก็ต้องขอบพระคุณตำรวจนครบาลด้วยนะคะ ที่คือนำกำลัง
เนี่ย เราบอกไม่ให้เข้าแล้วนะแล้วบางจุดเนี่ยเราเป็นประตูแล้วเราเปิดไว้ครึ่งหนึ่งเพื่อลากสายสัญญาณเข้าไปถ่ายทอดสดคุณผู้ชมถึงขนาดมีการถอดประตูออกอ่ะแล้วก็ทะลักเข้าไปในจุดที่มันไม่ควรจะเข้าไปเราก็กลัวด้วยความที่ถ้าไม่ปล่อยปุ๊บมันจะอันตรายกว่าเดิมดังนั้นต้องขออนุญาตจริงๆไม่อย่างนั้นเนี่ยพวกประตูรั้วเหล็กประตูอะไรเนี่ย
อืม
เขามันก็มีสิทธิ์ที่เขาจะมีความเสียหายมากกว่านี้เนี่ยเข้าใจไหม
ค่ะมันอันตราย
ก็เลยเป็นเหตุผลว่าถ้าอย่างนั้นก็ขออนุญาตให้เขาเข้าไปเถิด ก็ขอน้อมรับทุกคำติชมขออภัยกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่เชื่อว่าใครที่ได้ไปชมวันนั้นท่านเป็นหนึ่งคนที่ไปสร้างตำนานเขียนหน้าประวัติศาสตร์ฟุตบอลนักเรียนขาสั้น ที่มันไม่เคยมีปรากฏการณ์ฟุตบอลนักเรียนที่มันเป็นขนาดนี้มาก่อนท่านช่วยกันเขียนตำนานนี้ขึ้นขอขอบพระคุณทุกท่านรวมไปถึงขอขอบพระคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราทุกท่านที่ทำให้งานดีๆแบบนี้มันเกิดขึ้นมา 20 กว่าปีแล้ว
ค่ะ
และแน่นอนเรายังคงมุ่งมั่นทำแบบนี้ต่อไปมันแค่ปีนี้มันอาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้น
อืม
ที่จะทำให้ คนที่ยังมีฝันในฟุตบอลอยู่อ่ะ ท่านคิดมาเลยว่าต่อไปถ้าท่านจะอยากประกอบอาชีพเล่นฟุตบอลอาชีพท่านจะต้องไปเริ่มจากตรงไหนท่านอาจจะเริ่มจากจุดเล็กๆตรงนี้ฟุตบอลนักเรียน7คนแชมป์กีฬา
ค่ะ
7HD แชมเปี้ยนคัพเจอกันปีหน้า 2026
ก็อยากให้มาชมกันเยอะๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญเชื่อได้ว่าบทเรียนในครั้งนี้จะนำไปปรับปรุงในครั้งหน้านะคะและที่สำคัญช่วงบ่ายวันนี้ค่ะทางช่อง 7HD รวมถึงทางกรมพละศึกษาแล้วก็ตำรวจนครบาลจะมีการแถลงข่าวนะคะเรื่องของการดูแลรักษาความปลอดภัยและสิ่งที่ผ่านมาอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะในช่วงเวลาประมาณบ่าย 2 โมงที่สนามศุภชลาศัยค่ะ
ก็น้อมรับทุกคำติชมนะครับส่วนเหตุผลก็ได้พูดไปพอประมาณแล้วเดี๋ยวรอฟังแถลงอีกทีนึง
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ